เนี่ยเป็นหยังสาอ่าคุณพ่อสาธิตเนี่ยเป็นหยังก็ต้องใส่สูทเดี๋ยวพายแคนเดี๋ยวเริ่มจากต้นตำรับเลย
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มจากใส่สูทก่อน เริ่มจากใส่สูทนี่คือพี่นิดเราเป็นคนเนียบ
ครับ
เป็นเป็นเป็นนักร้องที่เนียบแล้วก็แล้วเราเป็นคนให้เกียรติถ้าเราบ่ใส่สูทนี่เราสิบ่มีความมั่นใจแล้วว่ามันมันมันบ่คือนักร้องแล้วเราเราเราสิบ่นั่นเลยเด้ร้องขึ้นไปร้องแล้วมันฮ้อนแล้วจังถอดสูทเราสิเป็นคนคนคนเนียบอ่าถ้าบ่ใส่สูทแล้วว่าบ่แม่นนักร้อง เป็นนักร้องสิมาใส่อิหยังอันอันจังพวกแม่สิตอนตอนคู่รักคู่ชื่นก็ใช้ใส่ใส่สีเหลืองเด้ใส่
เอออันชุดนั้นน่ะแม่นบ่
ใส่ชุดสีเหลืองใส่ชุดสีชมพูคู่กันเออใส่ใส่คู่กันอ่ากับพี่หน้าพี่หน้านี่แล้วจะเป็นแฟนของอาแมนเป็นคนตัดให้
อืม ครับ
แล้วเราเราเป็นคนคันที่ว่าว่าคักเราเป็นคนให้เกียรติแฟนเพลงเด้อันนี้เราเป็นคนมีเสน่ห์ผู้ใดมาเห็นนี่ผู้ผู้ใดมาเห็นมาได้มาคุยกับเรานี่เขาเจ้าสิสิตูนเราเด้พี่นี่สาธิตนี่เขาเจ้าสิสิตูนมันสิต่างกันกับเฮาผู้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 อีกผู้หนึ่งเลยเด้เฮานี่สิมีคนหักคนสั่งอยู่แม่นบ่แต่ว่าพี่นี่สิสิมีคนหักอย่างเดียวหักเราก็สิตูนพร้อมวันเถาะสาธิตทองจันทร์นี่วันเถาะแฟนเพลงนี่โอ้ยมีหอดคนคนมาตูว่ามีลูกกับเราจนว่าวุ่นวายผู้นี้อยู่บ้านของกูน่ะ
อืม แม่นบ่
เนี่ยมีหอดคนตูว่าอ่าเป็นเมียสาธิตมามีเรื่องมีเล่าวุ่นวายกันผู้นี้อยู่บ้านของกูน่ะผู้ใดอยู่ยุคนั้นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเอ้ยหล่อนหล่อนมีเสน่ห์คือหยังไงเด้อค่ะสาธิตทองจันทร์นั่นน่ะ
เออ กับรูปที่เราต้นไปรื้อเห็นอยู่บ้านแม่ที่ต้นเอาลงเห็นบ่ไอ้รถคันแรกของเราน่ะ
เออ เออนั่นแหละอันที่ว่าว่าไปอยู่โรงแรมกับรถไอ้อำนี่ล่ะขายให้อ่ะ
บ่
เออรถไอ้อำอำนาจศรีสวัสดิ์นี่ล่ะขายให้รถสีทองรถหัวทองอีหยังนั่นน่ะรถรถอีซูซุนั่นน่ะ
อืมนี่บ่
ไอ้อำนี่ล่ะขายให้ก็ได้รถคันแรกของเรานั่นน่ะแล้วบัดนี้พอพอเกิงแล้วก็มาออกรถหกล้อให้ทั้งแม่ทั้งเราล่ะคนละคันมามาออกรถหกล้อให้ให้ให้สาธิตเดินเพียงคนละคัน
อืม อิหยังที่มีแรงจูงใจให้เราใส่สูทตลอดรู้บ่หรือเรามักจั่งซี้
นั่นเรามักจังซี่เราเป็นคนเนียบจังซี่แต่ไหนเราใส่ที่ใส่สูทตลอดเวลาเลยเวลาขึ้นร้องเพลงเราสิบ่มีความมั่นใจหรือว่าเราสิเราสิบ่เราสิให้เกียรติแฟนเพลงจังซี่แหม
ครับ
เราเราแต่งตัวแต่งตัวเป็นนักร้องแท้ดิแต่งตัวเป็นนักร้องแท้ก็คือใส่สูทที่สูทเทียมสูทหยังก็ตามแต่กูต้องใส่สูทจังซี่แหมเราเราเราสิเป็นคนเนียบอยู่อันต่อแต่แต่แต่เราแต่เราบ่ทันเฒ่าแต่เรานวงเออแม่ก็มองว่าเรารอเด้แล้ว
ครับ
อ่าช่วงเราเราพีคสุดๆนี่ป๊าดแต่พ่อคนมักเราราศีเขาเอิ้นราศีเด้เนาะเอิ้นราศีแต่สมัยก่อนเราบ่ท่านได้พายแคนดอกบัดนี้เรามาแสดงหนังเรื่องนี้เด้
ครับ อ่าข้ามาคนเดียวอืม
ข้ามาคนเดียวเด้ เรามีแคนเป็นอาวุธเราก็พายแคนมาแต่พุ่นเลยเวลาเฮาแต่เวลาเฮาถามเห็นบ่เราก็ตอบว่าพี่เจ้าเป็นหยังคือพายแคนมาเราก็สิว่าเอ้าอ้ายบ่ขาดแคนแหม
อืมหายซื่อดอกเอกลักษณ์
อ้ายบ่แม่นคนขาดแคลนเออเอกเป็นเอกลักษณ์มันมันก็ธรรมดาคือพายแล้วเราสิมีความมั่นใจจังซี่แหมความหมายแล้ว
อืม แล้วอีกอย่างก็ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงพร้อม
แม่น
ที่สุดเลย
แล้วจะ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 บ่ไปเฮือนคนง่ายๆคือจังคือจังมื้อนั้นที่แม่ไปกินทุเรียนไปแบบบ่บอกเราล่วงหน้าคือจังมันมีลางสังหรณ์นี่แม่ไปโดยที่บ่บอกเราว่าแม่สิไปหาเราเด้ ไปฮอดเลยพี่นางดาจนตกใจโอ้เจ้ามาจังไดอาเนี่ยเอาสิมากินทุเรียนอ่าสิมากินทุเรียนแล้ว พอเฮาไปเพิ่นฮู้ว่าไอ้น้องไปนำน่ะเพิ่นก็สิไพ่ไพ่แพ้ๆน่ะ
เออ
ข่อยไปสะข่อยไปเรียนไปอีหยังก่อไปนาเสือกเด้อเราเราก็บ่อยู่พอหน้าผู้ใดเลยเด้แล้วก็มื้อนึงที่สิมาเฮ็ดโทรศัพท์น่ะ
เออ
สิมาเฮ็ดโทรศัพท์ที่สิมาเฮ็ด
เฮาก็ถามว่าซั่นบัดนี้
เอากะทาคิดว่าเราสิมานำถามพี่นางดาพี่นางดาว่าเจ้าก็บ่ฮู้จักอ้ายเจ้าติคันไปของผู้อื่นไปหม่องอื่นโดยที่อ่าไปหม่องอื่นโดยที่เสคนเรามาเบิ่งเราฟรีๆน่ะ เราสิบ่เราสิบ่ไปให้เห็น
อืม
นั่นก็บอกเมียว่าคันเพิ่นก็บอกเมียว่าคันไปบ้านอีน้องกูไปอยู่แต่คันเสียกูมาอยู่จังซี่กูบ่เอาแล้วว่าน่ะเออเราสิบ่เป็นอ่าเรายัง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 บ่บ่บ่
อืม
เขาเอิ้นว่าอีหยังบ่บ่เปิดใจพ้อคนหลายๆ เรายังมีความเป็นศิลปินสูงอยู่ก็คือศิลปินจะต้องไม่ให้ใครเจอง่ายๆไหมเข้าใจบ่ครับ
แม่น